การเกิดขึ้นของสัญญาขันธ์ สัญญาคือความจำ สัญญาคือความจำ ความฝัน นิมิตต่างๆ ก็คือสัญญาเช่นเดียวกัน เป็นความจำที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่เรื่องราวจริงๆนั้นมันเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต ความจำจะถูกเก็บหรือบันทึกเอาไว้ที่สมอง ก็จะมีความจำรูป ความจำเสียง ความจำกลิ่น ความจำรส ความจำโผฏฐัพพะ หรือความร้อน ความอ่อน ความแข็งที่ผิวกายได้รับ และความจำธรรมารมณ์ ซึ่งเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากเวทนา สัญญาและสังขาร ความจำรูป ในห้าเดือนที่แล้ว เราได้ไปเที่ยวต่างจังหวัด ได้พบผู้หญิงคนหนึ่ง เซลล์ประสาททางตา ได้ส่งรูปภาพนั้นมาที่สมอง สมองค้นหาในหน่วยความจำไม่พบ จึงได้ซักถามออกไปว่าเขาชื่ออะไร เขาบอกว่าเขาชื่อมาลี สมองรับทราบ แล้วเก็บบันทึกไว้ในสมอง ในรูปของสัญญาขันธ์ บันทึกไว้นาน ก็ลืมเลือนไปแล้ว พอมาถึงวันนี้อยู่ดีๆก็คิดนึกหน้าตาของมาลีขึ้นมาได้ จำได้แม่นยำ นั่นเป็นการตั้งขึ้นของความจำรูป หรือสัญญารูป ในทำนองเดียวกัน ถ้าเราคิดนึกถึงสิ่งใด ไม่ว่าจะเป็นเสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ใดได้ ก็เรียกว่าเป็นการเกิดขึ้นของสัญญาหรือความจำในสิ่งนั้น อยู่ดีๆก็นึกคิดเห็น ภาพสิ่งนั้นเสียงนี้เสียงนั้น กลิ่นนั้น ความร้อนอ่อนแข็ง และเกิดอารมณ์นั้นขึ้นมา เรียกว่าการเกิดขึ้นของสัญญาขันธ์ เป็นสัจธรรมอย่างหนึ่ง ไม่มีกิเลสไม่ใช่กิเลส ต่างจากวิญญาณขันธ์ วิญญาณขันธ์เกิดขึ้นในปัจจุบัน เมื่อตากระทบรูป เซลล์ประสาททางตา ส่งสัญญาณมาที่สมอง สมองก็ประมวลผล โดยการค้นหาในหน่วยความจำคือสัญญาขันธ์ เมื่อทราบแล้วสมองก็รับรู้ว่าเป็นรูปใดเสียงใด หรือสิ่งใด สิ่งเหล่านั้นก็ตั้งขึ้นในปัจจุบันรับรู้ในปัจจุบัน ถ้าค้นหาในหน่วยความจำไม่พบ ก็จะทำการ ศึกษา หรือ ซักถามให้เกิดการรับรู้ขึ้น ตั้งขึ้นในปัจจุบัน ค่อยนำไปเก็บไว้ในสัญญาขันธ์ ในหน่วยความ จำที่สมอง สัญญาธรรมารมณ์มีสามส่วน ธรรมารมณ์ที่เกิดจากเวทนา ในสามปีที่ผ่านมาเราเคยเกิดอุบัติเหตุ ขาหัก มีความเจ็บปวดในร่างกายมาก ความเจ็บปวดนั้นก็คืออารมณ์ทุกข์ เวทนาทุกข์ทางกายมาก พร้อมทั้งมีความเจ็บไข้ได้ป่วย ไปรักษาเป็นเวลานาน เมื่อเหตุการณ์เหล่านั้นได้ดับไปแล้วถึงสามปี เราก็ลืมมันไปแล้ว พอมาถึงวันนี้นึกคิดขึ้นมาได้ ในเวทนาที่เกิดขึ้นในสามปีที่แล้ว จำได้ชัดแม่นยำถึงความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นนั้น จึงเป็นการเกิดขึ้นของสัญญาหรือความจำ เวทนาธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้นจากสัญญา ในสามปีที่ผ่านมาเราเคยไปเที่ยวต่างประเทศ พบสถานที่สวยงาม มีจิตใจอารมณ์เบิกบานผ่องใส จำสภาพสิ่งต่างๆที่เราไปเที่ยว และสถานที่ต่างๆได้ จิตใจก็เบิกบานเป็นสุข หลังจากนั้นต่อมาหลายปีผ่านมา แล้วเราก็ได้ลืมเรื่องราวต่างๆจดจำนั้นมาแล้ว พอมาถึงวันนี้นึกคิดขึ้นได้จำเรื่องราวต่างๆที่เคยไปเที่ยวต่างประเทศนั้น ขึ้นมาได้เหมือนได้ไปจริงๆนั่นคือสัญญาธรรมารมณ์ ที่เกิดขึ้นจากสัญญา ธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้นจากสังขาร สามปีที่ผ่านมาแล้วเราคิดอยากจะปลูกบ้านสักหลังหนึ่ง วางแผนไว้อย่างดิบดี พอจะซื้อที่ดินเขาเลยไม่ขาย ให้ หลังจากนั้นก็ล้มเลิกความคิดนั้นไปเสีย จนมาถึงปัจจุบัน ได้ลืมเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นไปแล้ว เพราะวันนี้นึกขึ้นได้ก็จดจำในความคิด ในการวางแผนครั้งนั้นได้ดี นี่ก็คือสัญญาธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้นจากสังขาร ไม่ว่าจะเป็นสัญญาความจำรูปจำเสียงจำกลิ่นจำรส จำโผฏฐัพพะและจำธรรมารมณ์ ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่กิเลสไม่มีกิเลส ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนหรือเป็นทุกข์ ถ้าจิตไปหลงสัจธรรมที่เกิดขึ้นเหล่านี้ จิตก็จะเป็นทุกข์ สัญญาขันธ์ที่เกิดขึ้นเหล่านี้เป็นของเก่า ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตทั้งนั้น ถ้าไม่เคยเกิดขึ้นเราก็จะไม่รับทราบ ถ้าเราไปหลงสัญญากัน ขันยาขันกัน ก็คือการหลงของเก่า กินของเก่าเสพของเก่า ซึ่งเป็นของเสียที่ทิ้งไปแล้วลืมไปแล้วนั่นเอง ขออวยพร